มื้อนี้แม่ใหญ่สำรวยมาทอดกล้วยพี่น้อง เฮ็ดกล้วยฉาบ กล้วยหลายก็ย้านกินบ่ทันพี่น้องก็เลยเฮ็ดกล้วยฉาบไว้ถ้ากิน โดนๆ แม่ใหญ่สำรวยก็สิบ่ใส่หลายพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ด กินพอประมาณเนาะ ถ้าเขาทอดขายเขาก็สิใส่หลายๆ น้ำมันเต็มกระทะพี่น้อง แต่อันนี้ทอดกินทอดใส่ก็เฮ็ดพอประมาณพอได้ คือเวลาเฮาเซาใส่มันก็สิบ่ต้องเสียดายน้ำมันแหมพี่น้อง มื้อนี้แม่ใหญ่สำรวยก็อัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แบ่งพี่แบ่งน้องไปแล้วก็ ยัง หลายอยู่ก็เลยเอามาทอดเก็บไว้ถ้ากินด้นๆเนาะพี่น้อง แปรสภาพ กล้วยก็บ่แม่นกล้วยแม่ใหญ่สำรวยดอกพี่น้อง หมู่ กล้วยหมู่เพิ่นสุกเพิ่นเอามาปลูกไว้อยู่อยู่ริมสระอยู่ไร่ บัดทีนี้ก็มีคนมาบอกว่า อันกล้วยหมู่สุกก็เลยโทรไปบอกเพิ่นพี่น้อง โทรไปบอกเพิ่นเพิ่นก็เลยเพิ่นอยู่ชุมพล เพิ่นก็ว่า เพิ่นเสียเวลามาเพิ่นว่ากล้วยสองสามเครือโตก็ตัดเอาไป แขวนไว้ถ้ากินเด้อเพิ่นว่า ก็เลยว่า แขวนจั่งใดสิกินหมด คันสิเอาไปขายก็บ่คือเนาะพี่น้องเนาะของหมู่ให้เนาะ ก็เลยแบ่งพี่แบ่งน้องพ่ออันได้บุญนำกันเนาะพี่น้องใส่บาตรไว้ใส่บาตรไว้ แบ่งพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงไว้ถ้า แบ่งกันกินให้เพิ่นกินเพิ่นใส่เนาะพี่น้อง เพราะว่า กล้วยก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆมันกินบ่หมดพี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยทอดหวีหนึ่ง ทอดหวีหนึ่งได้หลายอยู่เด้พี่น้อง ยังบ่ทันหมดเด้นี่ นี่ หวีหนึ่งเด้นี่พี่น้อง นี่อยู่ในนี่ก็มีห่อหนึ่ง แม่ใหญ่สำรวยย่านมันอันนั้นก่อนก็ย่านมันแบบว่า มันเซากรอบแหมพี่น้อง โอ้ยมอแต่เว้าก็เลยไหม้เนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ได้ที่แห้งไปมันก็สิ ไหม้แหมกว่านี้เด้พี่น้องมันก็สิเหลืองกว่านี้ ก็ใส่กระทะต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ คันเอาลงไปเลยล่ะมันติดกันพี่น้องมันมันมันบ่ค่อยงามแหม ยายสำรวยก็ค่อยๆเอาใส่เทื่อละน้อยเนาะ ก็สิทอดเก็บไว้แบบนี้เลยพี่น้องแบบบ่ต้องใส่ แบบบ่ต้องใส่น้ำตาลแหมพี่น้อง ว่าลูกก็บ่ชอบปานใดว่าแม่ก็ ก็บ่ค่อยมักปานใดดอกพี่น้องหวานแรงแต่ว่าคันใส่พอพอประมาณก็กินได้อยู่ ก็บ่มีหยังสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องแม่ยายสำรวยเฮ็ดหยังแม่ยายสำรวยก็อัปเดตให้เบิ่งอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ฝากขอบคุณพี่น้อง ที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แม่ยายสำรวยเด้อจ้ะ แม่ยายสำรวยก็บ่เก่งดอกพี่น้องกำลังสร้างบ้านหลังใหม่ ค่ะขอกำลังใจจากพี่จากน้องขอความสนับสนุนให้ ให้สร้างบ้านได้เป็นหลังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า หลังกำลังเริ่มแรกกำลังแต่ ตั้งเสาพี่น้อง กะมันกะ คอยเป็นคอยไปเนาะพี่น้องเนาะกะ ประสบการณ์แม่ยายสำรวยกะบ่มี เพราะว่าการศึกษาบ่สูงกะบ่เก่งในการเล่นโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ แค่ลูก บอกวิธีทำว่าให้ ลง YouTube แม่ยายสำรวยก็ลงตามที่ ที่แม่ยายสำรวยเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ตัดต่อ บ่ได้ตัดต่อเฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบคือ เว้าแบบใดก็ลงไปแบบนั้นพี่น้องกะ มองใดที่เว้าตกบกพร่องก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่า บอกไว้ก่อนว่าแม่ยายสำรวยเป็นคนบ้านบ้าน เป็นคนบ้านบ้านเราก็บ่มีประสบการณ์ในทางนี้ ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้แม่ยายสำรวยในเด้อจ้า คอนเทนต์อาจสิบ่สวยงาม แม่ยายสำรวยจำคำเขาเว้ามาเด้อพี่น้องแม่ยายสำรวยบ่ได้ฮู้ดอกภาษาอังกฤษอังกอกนั่น บางคนเขาก็สิว่าเฮ็ดคอนเทนต์ บ่น่าเบิ่งหน้าปกบ่น่าเบิ่งคนก็สิบ่ติดตาม แม่ยายสำรวยก็เฮ็ด ตามความรู้เนาะพี่น้องเนาะ คันคนบ้านๆก็สิเข้าใจเนาะ คนที่บ่บ่บ่ผ่านแบบว่าหมายถึงว่า ผ่านการศึกษาน้อยบัดเทื่อนี้ก็ใช้ประสบการณ์เอาพี่น้อง ประสบการณ์แต่ละคนมันก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องแต่ว่าแม่ยายสำรวยก็ ถามว่าศึกษาได้บ่ศึกษาได้อยู่ใน YouTube แต่ว่ามันก็บ่ค่อยจำคือเด็กน้อยรุ่นใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็คนรุ่นรุ่นนี้แล้วเนาะ ห้าสิบขึ้นแล้วมันมันมันก็ สิความจำมันก็สิบ่ค่อยแม่นคือเด็กน้อยวัยรุ่นเด้อพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยที่ สร้างคอนเทนต์บ่ค่อยสวยงามหรือว่าจั่งใด คันเว้าผิดเว้าตกบกพร่องก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แม่ใหญ่สำรวยกะ มาทอดกล้วยฉาบเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องรับเบิ่งรับชม แฟน แฟนคลับแฟนเพจ ทาง TikTok ทาง สตอรี่ทางเฟซทางแฟนเพจแม่ใหญ่สำรวยก็ฝากติดตามนำแน่พี่น้อง คนบ่ดังเนาะพี่น้องเนาะคันบ่พ่อแม่พี่น้องบ่ซอยสนับสนุนบ่คอย บ่ซอยเชียร์บ่บ่ซอยให้กำลังใจมันก็สิเป็นไปได้ยากเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากบ้านหลังน้อยๆไว้แน่เด้อจ้าใครติดตามแม่ใหญ่สำรวยก็ขอให้เฮงๆรวยๆคือซื้อแม่ใหญ่สำรวยนี่แหละพี่น้อง โอเคจ้า